สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ VisualGamer นะคะ คราวนี้พวกเราก็ขอมาแนะนำกันต่อกับเหล่าเกมมือถือสนุกที่เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่เคยลองเล่นกับเหล่าเกมมือถือ Offline อันดูน่าสนใจ มาทำการบอกต่อให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้ลองเล่นกันอีกเช่นเคยค่ะ ส่วนในคลิปนี้จะมีเกมไหนที่คุณชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆคนอื่นๆได้สนุกกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเกมแรกที่พวกเราได้มาแนะนำกันในคลิปนี้กับเกม Mindsweeper Puzzle Adventure เกมสไตล์ผจญภัยผสมการแก้ไขปริศนา ที่ทางผู้เล่นจะได้สนุกไปกับการออกผจญภัยไปในโลกแห่งความทรงจำและภายในเกมนี้นะคะ เราก็จะได้พบกับการเดินทางที่เข้าไปในจิตใจ และความทรงจำของใครบางคน โดยทางดรเอมี่แฮร์ริสก็ได้ทำการค้นพบวิธีการรักษาจิตใจ แต่กลับโดนผู้ประสงค์ร้ายขโมยวิธีการไปจนทำให้เขาตกอยู่ในก้นบึ้งแห่งความทรงจำนั่นเองค่ะและทางผู้เล่นจะต้องทำการช่วยเขานำวิธีการรักษานี้กลับคืนมาอีกครั้งสำหรับเกมนี้นะคะ ทางผู้เล่นก็จะได้ออกทำการสำรวจไปพร้อมกับการแก้ไขปริศนาต่างๆ เพื่อทำทุกวิถีทางในการหนีออกจากวังวนแห่งนี้ค่ะ และภายในแต่ละด่านก็จะมีปริศนาให้เราได้แก้ไขหลากหลายแบบทั้งการเก็บไอเทมต่างๆ มาค้นคว้าเรื่องราวปลดล็อกกลไกปริศนาอันแสนสนุก แถมภายในเกมนี้นะคะ ก็ยังมีระดับของแต่ละด่านและเรื่องราวเพิ่มเติมให้ทางผู้เล่นได้สัมผัสมากขึ้น ที่คุณอาจจะต้องซื้อมาเล่นเพิ่มกันค่ะ มาพร้อมกับภาพกราฟิกสไตล์ polygon อันดูสดใสที่เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นเพลินนะคะ มาพูดถึงเกมที่ สอง ที่นับว่าเป็นเกม Action RPG ประจนภัยไปในโลกอันสุด dark สไตล์ low poly กับเกม INFINITY SOULS ที่ใครเห็นแล้วนะคะ ต้องแอบคิดถึงเกม Dark Souls กันค่ะ โดยเกมนี้คุณก็จะได้มารับบทเป็นอัศวินผู้หาญกล้า ที่ต้องมาเผชิญหน้ากับเหล่าบอสอันสุดโหดพร้อมฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานา ไปตามหอคอยในแต่ละชั้นที่คลาคล่ำไปด้วยเหล่า monster ปะปนไปกับบอสตัวฉกาจมากหน้าหลายตาอันดูมีเอกลักษณ์ทั้งในด้านของการโจมตี การเคลื่อนไหว และทักษะความสามารถที่ดูแตกต่างกันออกไปมาให้เราได้ท้าทายกัน บวกกับการกอบกู้โลกใบนี้ให้กลับคืนมาอีกครั้งค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้นะคะ อาจจะมีการบังคับตัวละครที่ดูค่อนข้างยาก และต้องอาศัยทักษะในการโจมตีและหลบหลีกพอสมควร แน่นอนนะคะว่าตัวเกมนี้ก็ยังมีจุดเด่นในด้านของระบบเกมที่ดูน่าสนใจค่ะ อย่างระบบอาวุธ และอุปกรณ์สวมใส่ที่สามารถบวกค่าสถานะของตัวละครได้ ระบบทักษะ skill ที่คุณนั้นสามารถทำการติดตั้งพลิกแพลงการต่อสู้ ระบบการปรับแต่ง rune ให้กับตัวละคร รวมไปถึงการสลับเปลี่ยนอาวุธเมื่อเราต่อสู้กับเหล่า monster เองค่ะ แนะนำกันต่อกับเกมที่ สาม ที่คนรักเกมผจญภัยต้องมาลองเล่นเกมนี้กันกับเกม Spirit Roots ซึ่งหากใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้เราก็จะมาบอกต่อให้ลองกันค่ะ และภายในตัวเกมนี้ก็ได้ทำออกมาในรูปแบบเกม สอง มิติในมุมมอง side-scrolling ที่จะพาผู้เล่นมาทำการบุกตะลุยไปในโลกแห่งจินตนาการ บวกกับการสวมบทบาทเป็นตุ๊กตายัดนุ่นในคราบของอัศวิน ที่จำใจต้องออกเดินทาง ผ่านอุปสรรคนานาชนิดจากสงครามภัยพิบัติอันเนื่องมาจากการรุกรานของเหล่าวัตถุนอกโลกทำให้ทั่วทวีปนั้นแตกแยก และทางเราก็จะต้องทำการนำพาความสงบสุขและหยุดยั้งเหตุการณ์นี้พร้อมกับไปหาครอบครัวของเขาอีกครั้งค่ะ และภายในเกมนี้เราก็จะได้ทำการบุกตะลุยไปตามแต่ละด่าน แถมยังได้มันไปกับการฟาดฟัน หรือยิงกราดใส่เหล่าศัตรูกันสุดเหวี่ยง พร้อมปีนป่ายไปตามฉากผ่านอุปสรรคมากมาย และทางผู้เล่นก็จะได้ทำการประจันหน้ากับเหล่าบอสสุดโหดที่เพื่อนๆจะต้องศึกษารูปแบบการโจมตีที่ดูหลากหลายในการรับมืออยู่เสมอนะคะ ที่สำคัญตัวเกมนี้ยังได้มีการ port ลงบน พี ซี เพื่อให้คนที่ชื่นชอบเกมผจญภัยสไตล์นี้ได้ลองเล่นกันบน พี ซี ค่ะ โดยทางเพื่อนๆก็สามารถติดตามและหาซื้อมาเล่นกันได้จาก Steam เลยนะคะ นับว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่พวกเราจะมาแนะนำกันในเกมที่ สี่ กับเกม Ocean Survival เกมที่คุณจะได้มาเอาชีวิตรอดกันบนแพคู่ชีวิตบนทะเลอันดูกว้างใหญ่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Raft และยังได้ทำการต่อยอดมาเป็นเกมสามมิติที่มีสีสันสดใส ซึ่งเกมนี้ก็ได้ทำการบอกเล่าเรื่องราวของผู้รอดชีวิตคนหนึ่งจากเหตุการณ์ลมพายุกันโชกจนทำให้เรือของเขานั้นจมลงสู่ก้นทะเลค่ะและมีเพียงผู้รอดชีวิตที่ลืมตาตื่นขึ้นมาจากเรือชูชีพโดยเราก็จะมารับบทเป็นผู้รอดชีวิตคนนี้และจะต้องทำการดิ้นรนในการหาทรัพยากรด้วยการใช้เครื่องเกี่ยวเก็บวัสดุเศษไม้หรือสิ่งของที่ลอยมาตามน่านน้ำทะเลมาทำการคราฟเป็นอาวุธอุปกรณ์เรือเล็กที่สามารถออกไปสำรวจตามเกาะต่างๆในการรวบรวมทรัพยากรสิ่งของเครื่องใช้เพื่อดำรงชีวิตไปจนถึงการนำมาต่อแพของเราให้กลายมาเป็นที่พักให้เราอยู่รอดไปวันๆค่ะอีกทั้งภายในเกมนี้ก็ยังมีระบบความรู้สึกของตัวละครที่เราจะต้องหมั่นเช็คทั้งความหิวโหยอารมณ์ความรู้สึกการกระหายน้ำไปจนถึงพลังชีวิตของเราที่ตัวเราจะต้องทำการรักษาตนเองถือว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เอาไว้เล่นแก้เบื่อก็ได้เช่นกันนะคะ ตาของเกมสุดท้ายที่ขอแนะนำให้กับคนที่ชื่นชอบเกมรถแข่งกับเกม Rush Rally สาม เกมแนว Racing ขับรถสุดมันที่พัฒนาต่อกันมาถึงภาค สาม พร้อมกับภาพกราฟิกดูสวยงามสำหรับเกมนี้นะคะเราก็จะได้มาเป็นสิงห์นักขับรถวิบากที่คุณจะได้ท้าทายกันบนสนามแข่งที่มีให้คุณได้มันกันกว่า เจ็ดสิบสอง สนามแข่งแถมยังมาพร้อมกับระบบกลางวันและกลางคืนหรือจะเป็นการปรับเปลี่ยนสภาพอากาศถ้าบรรยากาศหิมะตกอากาศร้อนและฤดูที่แปรผันที่คุณจะได้ดื่มด่ำไปกับการแข่งขันอันดูเสมือนจริงค่ะซึ่งเกมนี้ทางผู้เล่นก็สามารถทำการเลือกเล่นได้แบบออฟไลน์แข่งขันประชันความเร็วเก็บสถิติใน single mode หรือจะเป็นการเล่นแบบ multiplayer แข่งขันกับเพื่อนๆได้เช่นกันค่ะอีกทั้งตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบการอัปเกรดรถยนต์ของเราให้เร็วแรงเสริมประสิทธิภาพของรถให้ดูเฟี้ยวได้ตามใจชอบและภายในเกมนี้นะคะก็ยังได้มีการพัฒนาระบบการบอกซ้ายขวาทางโค้งและระบบการบังคับควบคุมรถให้ดูเข้ากับระบบทัชสกรีนและยังได้มีการรองรับ เอ็ม เอฟ ไอ Controller อีกด้วยนะคะ และในวันนี้พวกเราก็ได้ทำการมาแนะนำเหล่าเกมมือถือออฟไลน์สุดมันกันไปแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และทำการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตเกมมันๆที่ช่องของพวกเรากันค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ